นี่คือตัวอย่างที่ทำให้เราทำคลิปนี้นะฮะ คือ Deadpool and Wolverine กับตัวอย่างใหม่ น่าจะเรียกว่าตัวอย่างเต็มนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยมันคือ teaser มันคือการเข้ามาเพื่อแบบยั่วน้ำลายมา มาขึ้นมาเพื่อแบบรู้ว่าโทนของหนังจะเป็นยังไง เหมือนประกาศว่าเฮ้ยฉันกลับมาแล้วนะ แต่อันเนี้ยคือตัวอย่างที่ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดึงดูดผู้คนจริงๆ money shot ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวอย่างหนังเรื่องนี้ต้องการจะเป็นต้องการจะบอกเล่าต้องการผู้คนดูเนี่ย มันจะอยู่กับตัวอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันกับ Deadpool and Wolverine นะฮะ ถ้าผมนึกอะไรได้ผมจะหยุดแล้วเดี๋ยวคุยกันเลยนะฮะ จะไม่ได้ดูหมดทั้งตัวอย่างแล้วพูดนะ อ่ะ ไปดูกันเลย แค่เปิดมานี่ก็ นี่ก็รอนะ ถ้าใครจำได้ X-Men First Class ฉากที่ ฉากที่มาเดินตาม ตามชาลส์กับแมกนีโตมาเดินตาม หรือว่าจะเป็นฉากเปิดแรกสุดของ X-Men ภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นพี่ Wolverine กินเหล้าอยู่ที่บาร์แบบนี้แหละ แล้วก็จะเป็นฉากคลาสสิกของแก
Told you, you're not welcome here. You're not welcome anywhere. Now
โอ้ อันนี้น่าจะเป็น X-Men ภาคแรก อันนี้ อันนี้จะเป็น X-Men ภาคแรกนะ เออ แต่อันนั้นมันน่าจะเป็นบาร์ที่มีความทึมกว่านี้ นี่บาร์แบบอเมริกา อเมริกันแบบมีความสว่างไสวไปหน่อย
Get the fuck out of my bar.
Just give me one more drink and then I'll leave.
Hi, Peanut.
แทนที่จะเป็นโรกก็เป็นไอ้นี่แทน เดดพูลแทน
I'm gonna need you to come with me right now.
Look, lady, I'm not interested.
All right, well, I'm sort of on the tick-tick, so upsy daisy. Here we go. Oh,
อืม
whiskey dick of the claws. It's quite common in Wolverines over forty.
อืม
You don't want this.
Unless you want to take a deep breath through your fucking forehead, I suggest you reconsider.
อืม โอ้ แบ่งสองสีด้วย
I'm about to lose everything that I've ever cared about.
อืม
Not my fucking problem.
Is that what you said when your world went to shit?
ผมว่าวูล์ฟเวอรีนคนเมื่อกี้กับคนคนนี้น่าจะน่าจะอาจจะคนละคนกันนะแหละ
Come again.
This Wolverine let down his entire world.
อืม
Want to talk about what's haunting you, or should we wait for a third act flashback?
Uh, go fuck yourself.
พูดพูด fuck ให้รู้ว่ากูเป็นเรท R เลยนะ
I don't know anything about saving worlds, but you do.
อื ม
Trust me, kid, I'm no hero.
ทำไมรู้สึกเหมือนเป็น ซี จี วะ แขนอะรู้สึก ซี อาจจะรู้สึกไปเองก็ได้นะทุกคน แต่มันดูเป็น ซี จี ซี จี บอกไม่ถูก
Trust me, kid, I'm no hero.
อ๋อ ฉากหลังเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็น ซี จี มากกว่า เพราะมันดูแบบบอกไม่ถูก คือพื้นน่ะอาจจะไม่ใช่ ซี จี นะครับ แต่ฉากหลังอาจจะมีส่วนเป็น ซี จี เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมันอาจจะไม่ใช่ฉากหลังจริงก็ได้นะ
You were an X-Man. You were the X-Man.
I am soaking wet right now.
อืม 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 หน้าวายร้ายของเรา
Boys are so silly.
โอ้
This is what I'm talking about.
โอ้
Big slow motion action sequence.
อืม อืม
Who knows if you live or die?
อืม อืม
Let's fucking go.
Let's fucking go.
<laughs> พูด fuck ให้เต็มเหนียว พูด fuck ให้เต็มเหนียว เพราะว่ากูเป็นเรท R แล้ว ใช้ fuck ให้เต็มที่
Want to do some cocaine?
Hey, cocaine is the one thing that Feige said is off limits.
What about Bolivian marching powder?
อืม
They know all the slang terms. They have a list.
Even snowboarding?
Even disco dust.
White girl interrupter?
Even Forrest Bump.
Do you want to build a snowman?
Yes! I can't.
<laughs> ก็ได้อยู่ ยิ้มยิ้มขำขำสนุกสนุกตื่นเต้น คือตัวอย่างแรกมันก็มีความแบบ เอ้ยวูล์ฟเวอรีนจะมาหรือเปล่า จะโผล่มาหรือเปล่า แต่ตัวอย่างนี้พอเห็นวูล์ฟเวอรีนแล้วพอมันอยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกว่าโอเคแหละ หนังมันสนุกขึ้น หนังมันมีพลังขึ้น หนังมันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น มันมีความเป็นหนังคู่หูมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันจะแตกต่างจากเดดพูลก่อนที่มันเป็นเดดพูลแล้วเหมือนเอาตัวเดดพูลไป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 ป่วนสถานที่ต่างๆ แต่อันนี้มันมีคนที่แบบ มาพอพอพอฟัดพอเหวี่ยงกับเดดพูลอ่ะ เออ มันเริ่มมีความสนุกเพราะมันเป็นหนังคู่หูนะ เหมือนผู้กำกับเขาก็บอกแหละว่า มันจะไม่เชิงว่าเป็นเดดพูลสามนะ มันจะมีความเป็นหนังคู่หูที่แบ่งทางเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนพอๆกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ น่าสนใจน่าดู แต่มันไม่ถึงขั้นแบบ โอ้พระเจ้า ฉันไม่เคยดูสิ่งนี้มาก่อน อาจจะไม่ถึงจุดนั้น แต่ว่าในฐานะของแฟน เอ็ม ซี ยู ในฐานะของวูล์ฟเวอรีน พอได้เห็นเขาใส่ชุดเหลือง พอมันอยู่กับเดดพูล พอมัน react กับสิ่งต่างๆอ่ะ มันก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันน่าดูอยู่เหมือนกันเว้ย มัน มันกระตุ้นบางอย่างในใจเราได้อยู่เหมือนกัน อาจจะไม่ได้ วู้ อะไรขนาดนั้น แต่มัน มันมีพลังบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อ่ะ รอดูกันได้ รอดูเหมือนกัน อยากดูเหมือนกันสำหรับ Deadpool and Wolverine นะครับ สปอนเซอร์ยังไม่มี แต่วันนี้ขออนุญาตที่โฆษณาของตัวเองไว้ก่อนนะครับ สำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของจอภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ รวมถึงการที่จะพูดโปรโมทในไลฟ์ของตีลังกาดูหนังนะครับ ก็ราคาเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆมาก เราจะพูดสินค้าของคุณ พูดชื่อของคุณ แล้วก็สินค้าของคุณเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของจอแบบนี้นะครับ ตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันเลยนะ อาจจะมีสินค้าของท่านอื่นๆ หรือว่าสินค้าของผม หรือ message ที่ผมจะมาก็จะมีวนมาด้วย แต่ว่าสินค้าของคุณจะได้มีอยู่ตรงนี้ พื้นที่ต่างๆ ที่อยากจะโฆษณาต่างๆ ถึงสินค้า ถึงร้านค้า ถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอกจริงๆก็เป็นอะไรก็ได้อะจะพูดจะ message จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ ถ้าสนใจอยากจะโปรโมทตรงนี้เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเราไลฟ์กันอาทิตย์ละสี่วันอาทิตย์อาทิตย์ละสองวันอ่ะ คุณก็ได้กี่เท่าไหร่สอง สี่ แปด แปดไลฟ์แล้วก็ไหนจะหันไปเป็นเขาเรียกว่าหันไปเป็นพวกคลิปไฮไลท์ต่างๆอีกอะมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครอยากสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านด้านข้างนะครับ หรือไลน์ด้านข้างนะครับ หรือว่า Facebook ตีลังกาดูหนังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดต่างๆไปให้คุณนะครับ แล้วก็สบายๆที่เราสบายๆนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แปดไลฟ์เต็มๆนะ ได้พูดได้เห็นขึ้นได้ชื่อรูปทำให้คนดูพันสองพันกว่าคนของเราเนี่ยได้เห็นคลิปของคุณแล้วถ้าคลิปไฮไลท์ไหนมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหห้าหกหมื่นเลยนะเออมันก็มีบ้างอยู่เหมือนกันก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับพื้นที่ด้านนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ